3. โทรศัพท์มือถือ ในปี 1983 โทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลก คือ Motorola DynaTAC 8000X ราคา 3,995 เหรียญสหรัฐ เทียบวันนี้ก็ประมาณ 150,000 บาทค่ะ แล้วโทรศัพท์ราคาเป็นแสนมันทำอะไรได้บ้าง ก็โทรได้อย่างเดียวค่ะ แถมหนักตั้ง 1 กิโลกรัม ยาว 25 เซนติเมตร ถ้าคุยโทรศัพท์แบตเตอรี่จะอยู่ได้แค่ 30 นาที หรือถ้า standby เฉยๆ ก็ได้ 8 ชั่วโมง อีกอย่างเสียงก็ไม่ชัดด้วย เก็บเบอร์ได้แค่ 30 เบอร์ และชาร์จแบตเตอรี่ต้องใช้เวลาตั้ง 10 ชั่วโมงเต็มเว้ย มันจะมีข้อดีบ้างไหมนี่ แต่รู้ไหมคะ ว่าแค่การได้โทรออกทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องไปหาตู้โทรศัพท์สาธารณะ มันเป็นอะไรที่ปฏิวัติวงการธุรกิจมาก นักธุรกิจยุค 80-90 ที่มีมือถือ สามารถตัดสินใจและทำธุรกรรมได้เร็วกว่าคู่แข่งที่ยังต้องรอกลับออฟฟิศ แถมในไทยตอนนั้น AIS เป็นผู้ให้บริการมือถือระบบดิจิตอลรายแรก ค่าโทรนาทีละ 8-12 บาท ซึ่งแพงมากเมื่อเทียบกับโทรศัพท์บ้านที่นาทีละ 1-2 บาท คนที่มีมือถือในสมัยนั้นถือเป็นไฮโซระดับแนวหน้าเลยค่ะ